ครับสวัสดีครับพบกับพี่เปียกกับรายการพี่เปียกฟ้าเปิดนะฮะพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้วันดีเช่นเคยเราอยู่กับเกมของทางค่ายลาวาเกมนะฮะและวันนี้พี่เปียกก็จะพามาเล่นเกม Mahjong Ways สองเช่นเคยครับมาดูว่าเทคนิคแบบนี้เทคนิคที่เคยใช้เนี่ยใช้ทุกวันได้ไหมได้กำไรหรือเปล่ามาดูกันนะฮะ โอเคหน้าเกม Mahjong Ways สองนะฮะเป็นแบบนี้พี่เปียกเริ่มต้นด้วยทุนห้าร้อยนะฮะห้าร้อยเราก็จะเริ่ม bet กันไปที่แบบเบาๆค่อยๆไล่ไปนะฮะตาม step ตามกลยุทธ์ที่พี่เปียกบอกไว้ในเกือบไปทุกคลิปนะฮะ วันนี้ก็แค่จะมาทำให้ดูว่าถ้าเราใช้กลยุทธ์แบบเดิมเนี่ยเราปรับเปลี่ยนขึ้นมานิดหน่อยอะไรเงี้ยทุกวันเนี่ยเราสามารถสร้างผลกำไรได้หรือเปล่าฮะเราเราเริ่ม bet ไปที่สามบาทฮะ อ่าสามบาทก็ไล่ๆไล่ๆดูดูทรงดูทิศทางของเกมก่อนนะครับ การดูทิศทางเกมนี่สำคัญมากนะฮะในการเล่นเกมไม่ว่าจะเกมไหนก็แล้วแต่ฮะถ้าเกมไหนที่ทรงมันเปิดเกมหน้าเกมมันเปิดเนี่ยเราสามารถจะมองเห็นอนาคตได้ว่าโอเคมันจะเล่นต่อไปได้นะครับแต่ถ้าเกมไหนคือหน้าทรงแบบว่ากดยังไงปั่นยังไงแล้วมันก็ตันมันก็ตันคือมัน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 ไม่กินเลยอ่ะมันไม่ให้เรากินเลยอ่ะอย่างนั้นก็ต้องพิจารณาในการที่จะออกแล้วนะฮะ อ่าวันนี้ก็มาดูกลยุทธ์เช่นเคยที่พี่เปียกบอกไว้ในทุกคลิปนะฮะ แล้วก็ฝากนะสำหรับใครอยากตามพี่เปียกมาเล่นเกมนะพี่เปียกปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะก็ลองไปกดกันดูเลยฮะกับค่ายลาวาแกรนแปดแปดแปดนะครับ ค่ายดีค่ายใหญ่ใจดีการันตีจ่ายจริงแน่นอนนะครับอ่ามาดูที่เกม Mahjong Ways สองก่อนนะฮะโอ้ยเจียวไปแล้วนึกว่าเปิดมาจะได้ free spin ฮะตอนนี้ปรับราคามาที่ห้าบาทฮะ มาดูเราก็ปรับขึ้นปรับลงฮะจากสามบาทห้าบาทคือตอนนี้อยากอยากจะให้เห็นนะฮะคือเราจะไม่ต้องไปมองว่าตอนนี้เรามีทุนห้าร้อยทุนมันเยอะใช่ไหมฮะทุนห้าสิบบาททุนหนึ่งร้อยบาทเราก็ใช้กลยุทธ์แบบนี้เหมือนกันได้นะฮะ อย่างน้อยเราสร้างกำไรสร้างผลกำไรเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นไปก่อนเพื่อที่จะว่าเพื่อที่แบบว่าเราจะได้เอานำกำไรเนี่ยมาเล่นต่อใช่ไหมฮะเราจะไม่ใช้ทุนตัวเองเล่นต่อแต่เราสร้างกำไรเอามาเล่นต่อฮะฟังกันอีกครั้งหนึ่งให้ชัดๆนะครับอ่านี่หน้าสวยเปิดมาแล้วโหตัววายสองตัวเงี้ย ถือว่าทรงทิศทางทิศทางค่อนข้างดีฮะทิศทางค่อนข้างดีวันนี้ เกมคือ น่าจะเป็นช่วง bonus time ที่จะปล่อยให้เราให้เราให้เราเข้ามาเก็บเกี่ยวผลกำไรได้นะฮะ แต่สำหรับเกมยังโอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนเฉียวครับเฉียวนิดเดียว แหมนึกว่าได้เลยถ้าได้เลยนี่แจมเลยนะฮะ คือเกม Mahjong Ways หรือว่าเกมสล็อตต่างๆนี่นะฮะในหลายๆเกมเนี่ยคือก็จะบอกไว้เลยว่าช่วง bonus time เนี่ยแต่ละอันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ โอ้ยรุ่นนี้อ่ะมันอย่างนี้แน่นอนครับ ชัดเจนครับ free spin เข้าแล้วฮะ แล้ว ห้า บาทอย่างนี้เรามองไว้ถึงกำไรที่จะเอามาเป็นทุนเราได้แน่นอนฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่รู้นะฮะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะฮะ อย่าเพิ่งคิดไปไกลเพราะว่า free spin บางครั้งไม่ได้สักครั้งก็เลย ก็ยังก็ก็ก็มีนะฮะ อ่า อ่า แต่นี่ดูทรงแล้วใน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 ช็อตแรกนี่คือเขาให้มานิดนึงหน่อยนึงก็เอาไว้ก่อนนะครับ อ๋ออย่างนี้ไปได้ อย่างนี้ไปได้ อ่า พอไปได้ แต่เคยนะฮะแบบสิบครั้งอย่างเงี้ย free spin ไม่ได้สักบาทเดียวก็มีฮะ อันนั้นคือก็แบบคิดว่าเกมก็คงแบบว่า <laughs> ช่วงนั้นก็คงจะปิดฮะ ปิดแบบว่าไม่ปล่อยให้เราได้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 โบนัสนะฮะ วันนี้ก็เหลือไม่กี่ครั้งก็ยังได้นิดนึงหน่อยนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็อย่าเพิ่งท้อฮะ ขอให้ปล่อยมาให้เรากินบ้างก็ยังดีโอ้ยอันนี้มีลุ้นครับ นั่นไงเห็นไหมล่ะ ชัดเจนครับ โอ้โหโอ้โหอย่างนี้ตายอย่างนี้ตายครับ โอ้โหบ้าบอจริงเชียว กบเก็บกบเก็บปั๊บอ่าในรอบในรอบแรกได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยฮะเป็นที่พึงพอใจสำหรับพี่เปียกมากนะฮะ คือเราเราเรามีทุนเพิ่มแล้วคราวนี้เราก็สามารถเล่นได้หลายราคาเล่นได้หลายหน้าฮะโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับทุนที่เรา เติมเข้ามาเลยนะฮะ ค่อยๆเก็บไปฮะเล่นเกมสล็อตหรือว่าเกม อะไรที่มันเกี่ยวกับประมาณนี้เราต้องใจเย็นๆนะฮะ ค่อยๆเก็บไปอย่าไปแบบโอ้โหตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามเพราะว่าถ้าตุ้มตามเนี่ยถ้ามันไม่เข้าเนี่ยทุนเราจะหายไปเร็วมากนะฮะ พอทุนหายไปเร็วปั๊บใจมันจะฝ่อครับ แต่อย่างเงี้ยอ่ะอย่างพี่เปียกเก็บเริ่มเก็บผลกำไรมาเป็นเพื่อเพื่อไปนำไปเล่นต่อได้ได้ได้หลายราคาแล้วเพราะว่าก็ได้ได้มาพอสมควรแล้วฮะอ่า แล้วหน้าเกมเนี่ยด้วยความที่ช่วง bonus time เนี่ยหน้าเกมมันเปิดอย่างเงี้ยเล่นสบายครับ ส่วนเทคนิคต่างๆก็อย่างที่บอกไว้ในหลายๆคลิปนะฮะก็ใครอยากสนใจก็อยาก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 ได้เทคนิคก็ไปเปิดดูในคลิปเก่าๆนะฮะลองไปเปิดดูนะฮะพี่เปียกก็บอกว่าจะเกือบทุกคลิปเลยนะฮะ เทคนิคการปรับปรับ bet ปรับยังไงนะฮะปรับขึ้นปรับลงยังไง วิธีการที่เราเอ่อพอเล่น bet สูงแล้วมันไม่เข้าเราก็ถอยมาไปต่ำๆก่อนเพื่อ run เหมือนกับว่าปั่นปั่นทิ้งไปฮะปั่นทิ้งเพื่อรอรอบมันนะฮะเพราะพี่เปียกเนี่ยเชื่อว่า ในในตัวเกมที่เขาสร้างมาเนี่ยมันจะมีรอบมี circle ของมันมันมีจะรอบรอบที่จะปล่อยให้โบนัสนะฮะแต่รอบไหนที่มันไม่กินปั่นเงียบปั่นเงียบปั่นเงียบเนี่ยอันนั้นเราก็หลีกเลี่ยงเราก็ปรับ bet ลงมาให้มันต่ำๆไว้ก่อนเพื่อที่จะรักษารักษาทุนเก็บทุนไว้อ่า อันนี้ก็ส่งดีมาให้เรื่อยๆครับนะ มันเป็นความชอบส่วนตัวของพี่เปียกนะฮะกับเกมมาจองเวเนี่ยไม่ไม่รู้เพราะอะไรตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มเล่นเริ่มเล่นเกมสล็อตเนี่ยพี่เปียกก็เริ่มต้นจากเกมประมาณเนี้ยเกมมาจองเวเกมอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกชอบเพราะพี่เปียกรู้สึกว่า มันเราเล่นแล้วมันเราเราได้กับมันนะฮะมันเหมือนกับมัน friendly กับเราอะอ่ามันให้เราได้ตลอดนะฮะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าได้ทุกครั้งนะฮะ แต่หมายถึงว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เล่นนี่ อุ้ยนั่นไง มาอีกรอบแล้ว จัดไปครับ ช่วง bonus time นี่ทำอะไรก็ทำอะไรก็ดีไปหมดนะฮะ อ๋อ อันนี้ <laughs> อันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ ไอ้ที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่า สิบ ครั้งบางทีมันก็ไม่ได้สักบาทเลยก็มีฮะ ไม่เข้าเลยฮะ ดูดิ โอ้ คือแบบกินไข่ต้มฮะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ไม่ใช่ว่า ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มาในราคาอื่น ก็ลองปรับราคาอื่นไป อ่า เรา bet เพิ่มขึ้นมาเป็นที่ สิบ บาทดูฮะ เห็นไหม สิบ บาทแล้วปั่น ปั่นแล้วหาย ปั่นแล้วหาย ก็ปรับราคาดูว่า สิบสอง สิบสอง ไม่ไหวก็ถอยลงมา ถอยลงมาเป็น สี่ บาท สาม บาท อะไรเงี้ย ลองดูฮะ ลองดู ลองดูได้ save ทุนฮะ save ทุน เก็บทุนไว้ก่อน รอจังหวะเข้า เนี่ย จังหวะพอหน้าเริ่มมา จังหวะหน้าเริ่มมาปั๊บเนี่ย หาเรากลับขึ้น เราก็ปรับขึ้นมาในราคาที่สูงขึ้นฮะ เห็นไหม นี่แหละคือวิธีการอ่านจังหวะของการเล่นเกมสล็อตเกม Mahjong Ways นะฮะ ดูกันแบบให้เห็นเน้นๆเลยฮะ วิธีการปรับปรับยังไง คือถ้าเล่นแบบนี้เล่นในสไตล์พี่เปี๊ยกเนี่ยเป็นสไตล์ที่แบบว่า safety safety ฮะ คือจะไม่เล่นแบบใจนักเลงเกินไป แต่ในบางแมตช์นี่บางทีมันก็ มันก็แบบลืมตัวนะ ลืมตัวแบบไปซุยแบบโอ้โหใส่เต็มอะใส่เต็มจนบางทีแบบโอ้โหหันมาดูอีกที เอ้าทุนหายไปเยอะเลยเว้ยเฮ้ยจนแบบเออก็ต้องปรับ เอ้าโอ้โหนี่ไงครับ บอกแล้วไม่ใช่ว่าราคานี้จะไม่ได้นะ อ่า นี่จังหวะจังหวะเข้าวันนี้บอกตรงเลยฮะ มาจองเวสองช่วงนี้ bonus time นะปล่อยทีเดียวฮะ แต่มาดูกันฮะว่าจะได้หรือเปล่าในสิบครั้ง ขอได้สักสองสามครั้งก็ถือว่าพอฮะ ยังมาแบบอ่อนๆฮะแบบอ่อนๆ ขอให้จับคู่ให้ได้ มาไหมเออเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแล้วครับแต่ก็ยังก็ยังก็ยังน้อยนิดหน่อยอยู่นะฮะ ก็ยังนิดหน่อยอยู่ ก็ยังพอไปได้ โอ้โห อันนี้ทั้งแถวแต่ว่าได้ไม่เยอะ โอ้ อันนี้เริ่มเริ่มดีฮะ สองสวยครับสองสวย คืออย่างน้อยได้ได้อะไรไปสักหน่อยก็ยังดีฮะรอบนี้ฮะ อ่า คือแต่ก็บางทีก็เราก็อย่าไปยึดติดกับ free spin มากนะฮะ เพราะว่าถ้ายึดติดกับ free spin มากเนี่ย บางทีคือเราก็จะลืมไปว่าเฮ้ยข้างนอกมันก็มีโอกาสได้เหมือนกัน บางทีเผลอๆว่าข้างนอกเนี่ยมันให้เยอะกว่าข้างในด้วย โห แต่อันนี้คงจะไม่ใช่แล้วฮะ อันนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ free spin รอบนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยฮะ ถือว่าคุ้มค่าในราคา สิบสอง บาทที่เราปรับ bet ขึ้นมาฮะ เพื่อเล่นได้ อ่า เรียบร้อยไป หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด บาทครับ ตอนนี้จากทุน ห้าร้อย นะฮะ จากทุน ห้าร้อย เราก็บวกมาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ใครสนใจอยากไปลองก็ลองไปลองดูฮะ เกมมาจองเวนะฮะ ของค่าย พี จี นะครับ ซึ่งก็ใน ค่ายลาวาแกรนแปดแปดแปด ก็มีเกมค่าย พี จี อยู่ แล้วก็มีเกมทุกค่ายดัง รวมทุกค่ายดังอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าไลฟ์สด เป็นเกมสล็อตนี่รวมทุกค่ายดังเลยฮะ ใครที่ชอบเล่นเกมแนวไหนก็ไปเลือกเอาเลยนะฮะ ลาวาแกรนแปดแปดแปด ค่ายนี้เขามั่นคงแล้วก็จริงใจในการให้บริการนะฮะ ฝากถอนรวดเร็วบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ไปลองเล่นกันดูนะฮะ ตอนนี้เราปรับราคาลงมา ห้า บาท เพราะว่าราคาใหญ่เนี่ยมันออกไปแล้ว เราก็ปรับลงมาดู ก็เหมือนอย่างที่บอกครับ ปรับแล้วก็มาปั่นปั่นทิ้งเพื่อรอรอบรอ circle มันนะฮะ เนี่ยพอพอมันเริ่มมา มันเริ่มมาอย่างเงี้ย อ่า
二条，
เดี๋ยวลองดูสักแป๊บหนึ่ง อ่า พอเริ่มมาปั๊บปรับขึ้นไป ปรับราคาขึ้นไปลองดู
东园一点红，五条，
เนี่ยทางทิศทางดีครับทิศทางดี โอ้โห อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยน่าลุ้นน่าสนุกครับ น่าสนุก คือเกมมันปล่อยให้เรากินไปได้เรื่อยๆฮะ เก็บเล็กผสมน้อยไปครับนะ
五条，
คือการเล่นเกมที่พี่เปียกเคยบอกไว้ตลอดนะฮะ เล่นเกมเราไม่ใช่ไปเล่นแบบมั่วๆโดยที่เราไม่ได้ศึกษาในตัวเกม มันก็ถือว่ามันก็มีความเสี่ยงเนี่ย คือเล่นการเล่นแบบนี้มันเสี่ยงอยู่แล้วฮะ มันเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ทำยังไงเนี่ยเราจะลดความเสี่ยงมันลงมา ด้วยการที่เราไปศึกษาตัวเกมว่าเล่นยังไง วิธีของเกมหรือว่า logic ของเกมนี่เป็นยังไง เราก็ไปดูครับ มันมันก็เหมือนแล่นเรือ ถ้าเราถ้าเราไม่รู้ทิศทาง เราจะปรับหางเสือไปทางไหน เราไม่รู้ทิศทางว่าจะไปยังไงอะฮะฉะนั้นเราต้องรู้ทิศทางก่อนทิศทางที่เราจะไป อ่ะลองลองไม้ใหญ่ดูฮะ คือตอนนี้เล่นได้แล้วเพราะทุนทุนเราเยอะแล้วฮะ เรากำไรมาเล่นเนี่ยจะเล่นยี่สิบบาทสี่สิบบาทก็เล่นก็เล่นไป แต่ก็ลองเล่นเล่นเล่นที่อยู่ในกรอบที่เราตั้งไว้นะฮะ อ่าไม่ใช่มันมือมันมือกดปั๊บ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 ไปไปอ่ามาดูอีกทีเฮ้ยโอ้โหใกล้ใกล้ทุนใกล้ใกล้ทุนเก่าแล้วอย่างงี้ไม่ได้ฮะอย่างนั้นอย่างนั้นค่อนข้างที่จะแบบ อ่า แต่อย่างว่าก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์ฮะแต่พี่เปียกคือจะเล่นแบบสไตล์ safe safe ฮะเล่นให้ได้ฮะดีกว่าเล่นให้เสียครับไม่มีใครอยากเสียฮะ ฉะนั้นมาเล่นให้ได้ดีกว่า มันก็พูดถูกดีกว่า <laughs> ใช่ป่ะไม่มีใครอยากเสียอยู่แล้วครับ แต่จะเล่นได้มากเล่นได้น้อยขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับ อ่ะปรับราคาลงมา ตอนนี้ พอดูแล้ว ยี่สิบ บาทไปไม่รอดฮะ ไปไม่รอด คือจังหวะมันมันไม่เข้าอะฮะ อ่ะปรับลงมาหน่อย ปรับราคาต่ำๆดูก่อน ปั่นทิ้งก่อน ดูดูทิศทางฮะ เนี่ยเล่นไม่ยากครับ เล่นไม่ยาก ใครคือใครใครอยากไปลองเล่นตามตามแบบที่พี่เปียกแบบแผนพี่เปียกบอกไว้นะฮะ ก็ลองดูลองดูได้ครับ แต่ก็จะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งฮะ ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะ จังหวะที่เป็น bonus time ด้วยนะครับ จังหวะที่เป็น bonus time อ่ะ พูดตรงๆเล่นเล่นแบบไหนโอกาสเข้ามันมีมากกว่าอยู่แล้วครับ สำหรับช่วงเวลาเล่นนะฮะ ก็พี่เปียกก็บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะฮะ ก็เข้าไปลองดูกันฮะว่าเป็นช่วงเวลาไหนนะครับ อ่า เป็นเวลาที่ชื่นชอบ ทำไมถึงชื่นชอบ ชื่นชอบเพราะว่าคือเล่นเล่นช่วงนั้นแล้วมันได้ไงฮะ เล่นช่วงนั้นมันได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาอื่นมันไม่ได้ไงครับ แต่ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่พี่เปียกได้บ่อยที่สุดจากประสบการณ์จากประวัติการเล่น ก็เลยชอบเข้าเวลานั้น มันเป็นความพึงพอใจและความสบายใจด้วย อ่าตอนนี้เราปรับราคาลงมา ห้า บาท อืม เฉียวนึกว่าจะให้ free spin อีกสักรอบนะ มาอีกสักรอบมา มาไหม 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 โอ้โห นิดเดียว นี่จริงๆผมเล่นเกมนี่หลายครั้งหลายครั้งที่มันมาคาจอเงี้ย แล้วมันไม่ได้ มันก็รู้สึกแบบ โอ้โห นิดเดียวเองว่ะ อะไรเงี้ย เพิ่มไปหน่อย ดูดิ มาไหม เออ เพิ่มไปดูครับ ไม่มาก็ปรับลง ปรับขึ้นปรับลงอยู่เงี้ย อดทนหน่อยฮะ ปรับขึ้นปรับลง ปรับขึ้นปรับลงดูฮะ อืม แหมไม่เชื่อมนะ ความสนุกของเกมมาจองเวเนี่ยฮะ มันอยู่ที่เนี่ยฮะ ตัวคูณที่อยู่ด้านบนเนี่ยฮะ เฮ้ย อันนี้แน่นอนครับ free spin แน่นอนครับโอ้ยแล้วเข้าราคานี้ด้วย เข้าราคา สิบสอง บาท ถือว่าโอเคฮะ แต่ไม่เป็นไร ต่อให้เราลดราคาลงไป ห้า บาท ต่อให้มันเข้า มันก็มีโอกาสแตกเยอะได้ เข้าไหมเข้าไหมโอ้โหไม่เชื่อมว่ะ โอ้ย แหมถ้าเชื่อมแล้วสนุกเลยเมื่อกี้เนี่ย แต่อันเนี้ยทางสวยแล้วฮะได้แน่นอนได้แน่นอนถ้ามาซองนี้ตัววายออกสองตัวเนี่ยรู้เลยฮะ อ่ะ รอบแรกไปสามร้อยแล้วโอเค ถือว่าโอเคโคตรโอเคเลยแหละ เล่นอย่างสบายใจฮะตอนนี้เล่นอย่างสบายใจว่าทุนเรามาเยอะฮะ เราได้กำไรปรับกำไรมาเยอะเลยอะ มาไหมโอ้โหเต็มหน้าห้าแถวครับ เบิบโอ้โห ไม่เข้าว่ะ แหมถ้าไปต่อได้นะสวยงามฮะ มาโหอันนี้สบายแล้วฮะ บัฟเข้าให้ต่ออีกไหมต่ออีกไหมไม่ต่อเอาแค่นี้ก็โอเคแล้ว เออ อ่ะตั้งเป้าไว้สักสามพัน สามพันนี่เราก็นะ น่าจะหยุดแล้วแหละอ่ะสามพันแล้ว เอารอให้จบไม้ก่อนฮะ คือเล่นได้วันละขนาดนี้ถือว่าโอเคนะฮะโอ้ถ้าได้ทุกวันนี่ก็โหเยอะกว่าเงินเดือนด้วยซ้ำครับบอกไว้ก่อนใช่ป่ะฮะเอานิดเอาหน่อยอย่าไปโลภฮะจริงๆเล่นเกมได้แล้วต้องเลิกนะฮะอ่า อ่ะถ้าจบไม้นี่พี่เปี๊ยกเลิกแล้วฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยใครที่ชอบคลิปที่พี่เปี๊ยกทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ bye bye